สวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้องมื้อนี้ยายพรคนเก่าคนเดิมมาอีกแล้วจ้าเพิ่มเติมก็บ่มีหยังก็คือเก่าล่ะก็เว้ากลับไปกลับมา มื้อนี้ยายพรสิมาเฮ็ดไอ้สปาเกตตี แบบง่ายๆค่ะ คิดว่าผู้ใดก็เฮ็ดเป็นเบิดซุคนน่ะเนาะมันง่าย อันนี้ หาซื้อได้ทั่วไปอะจ้ะ อ่าเส้นสปาเกตตีแล้วก็ ซอสสำเร็จรูปจ้ะ แล้วก็เนื้อบด ห้าร้อยกรัมนี่แหละจ้ะ เราก็ต้มน้ำไว้พี่น้องใส่เกลือใส่น้ำมันนิดหน่อย อันนี้ตั้งกระทะ ใส่เนยยายพรใส่เนยเด้อจ้ะใครสิใส่น้ำมันก็ได้ก็แล้วแต่ นี่แหละจ้ะอันนี้ซอสมันสำเร็จแล้วเราก็บ่ต้องใส่หยังคันแบบ บ่แม่นสำเร็จเราก็ต้องเอาหอมใหญ่มาสับๆๆแล้วก็มาผัดกับเนยแม่นบ่จ้ะพอหอมนุ่มเราก็จั่งใส่เนื้อแต่นี่ในซอสมันมีหมดทุกอย่างแล้ว เราก็เลย ผัด บ่มีหอมใหญ่ นี่แหละจ้ะเอาเนื้อลงไปผัด ผัดในเนื้อสุก จ้ะพอเนื้อ ได้ที่แล้ว เราก็หรี่ไฟลงจักหน่อยพี่น้อง โอ้ยน้ำเราเดือดแล้วคือเฮ็ดไปพร้อมกันเลยจ้ะน้ำเดือดแล้วเราก็ต้มเส้นเลยจ้ะ โอ้ยหม้อมันน้อยมัน มันก็เลยอันนั้นตัวนี้ลืมเอาหม้อใบใหญ่คันหม้อใบใหญ่มันก็สิน้ำก็สิ พอดีเลยเอาลงก็สิสุกพอดีเลยกับเส้นแหมพี่น้อง อ่าอันนี้ก็ดันเส้นลงไป จ้ะ ไผๆก็เฮ็ดกินได้เนาะพี่น้องมันง่ายมันหานำบ้านเฮาเมืองไทยก็หาซื้อได้ทั่วไปนะจ้ะซอสมันก็มีขายอยู่นำห้างท็อปนำห้างวิลล่านี่แหละส่วนมากสิมี ห้าง อื่นๆโลตัสหยังสิก็อาจจะมีคือกันแต่ส่วนมากท่านห้างฝรั่งอะพวกวิลล่ามาร์เก็ตนี่มันสิมีทุกอย่างอะจ้ะ นี่แหละจ้ะ ต้มไปประมาณอันนี้มันสิบนาทีมั้งไอ้เส้นนี้เออสิบนาทีแหละจ้ะพี่น้องมันจะมีหลายแบบเนาะเส้นสปาเกตตีก็ได้มีทั้งเส้นน้อยเส้นใหญ่เส้นน้อยก็ห้านาที สามนาทีก็มีพี่น้องอาผัด เนื้อเฮาสุกแล้วจ้ะก็ใส่ซอสลงไปเลย เราเทซอสลงไปเลยจ้ะ นี่แหละจ้ะ ง่ายๆสะดวกสะดวกแต่ก็แซ่บอยู่เด้อพี่น้องอย่าว่าเด้อ เห็นว่าก็ได้แซ่บอยู่ นี่แหละจ้ะ ผัดให้เข้ากันซอส เราก็ผัดแล้วเราก็เคี่ยวออกไปจักหน่อยใส่เวลานิดหน่อยบ่โดนดอก เคี่ยวไป นี่แหละจ้ะเราบ่ได้ใส่หยังเพิ่มเด้พี่น้องมีแต่ซอสนี่แหละเพราะมันเนี่ยมันก็สุกได้ที่แล้วมันก็นุ่มๆ นี่แหละจ้ะแล้วก็หรี่ไฟลงจักหน่อย อืม เนี่ยโอ้ยเตาก็เลยเนาะกดกดผิดผิดถึกถึก นี่ละจ้ะมือหนึ่งถือโทรศัพท์ได้พี่น้องมือหนึ่งเฮ็ด อ่าเส้นเฮาไก่ได้แล้วพี่น้อง นี่ละจ้ะ มันบ่ติดกันคันเฮาใส่น้ำมันพี่น้องอ่าสุกแล้ว เราก็มาเทน้ำทิ้ง คนก็เฮ็ดเป็นน่ะเนาะพี่น้อง ยายพรก็จักสิเฮ็ดคลิปหยังอะนะคิดบ่ออกวันหยุดก็นั่งอยู่บ้านซื่อๆ อ่า นี่แหละ เสร็จแล้วจ้า เราก็ตักใส่จานเสิร์ฟตัวพี่น้องง่ายง่ายนี่ล่ะมื้อใดขี้คร้านเฮ็ดกับข้าวกันนี่ล่ะ อาหารจานด่วน ง่ายมากถึงง่ายง่ายง่ายถึงง่ายมาก ใครๆก็ทำได้ ซอสเราก็ได้ที่แล้วตักราดเลยตักราดเลยจ้า ง่ายคักง่ายก็คือ อาหารจานนี่ล่ะง่ายแฮง ที่เหลือเอฟเอพรก็สิมาใส่ปิ่นโตแฟน เอาไว้ไปเฮ็ดงานจ้ะไปกินที่ทำงาน นี่ล่ะค่ะสำหรับคลิปนี้ก็ยายพรก็ขอจบไปแค่นี้ก่อนเด้อจ้ะ ไว้คลิปหน้าพบกันใหม่อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ ฝากกดติดตามด้วยนะคะ คลิปหน้าเจอกันใหม่ค่ะ